สวัสดีทุกคนและสวัสดีเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นเส้นทางจากเชียงใหม่
นี่แหละ บ้านแม่แมะ
ไปบ้านแม่แมะอำเภอเชียงดาวนะครับ ก็เหมาะสำหรับคนไปเที่ยวเชียงดาวแล้วสามารถแวะเที่ยวได้
ซ้ายครับ
หรือไปพักผ่อนไปนั่งชิลได้ครับที่นี่ จุดนี้ก็จะเป็นปากทางเข้าครับเลี้ยวซ้ายเข้าไปนะครับ เป็นแผนที่จากตัวเมืองเชียงใหม่ไป บ้านแม่แมะอำเภอเชียงดาวนะครับ ระยะทางก็ 70 กิโลเมตรนะทุกคน จากเชียงใหม่ก็จะผ่านอำเภอแม่ริมแม่แตงนะครับ ใช้ทางหลวงหมายเลข 107 เป็นหลักครับ แผนที่แนวนอนก็จะเดินทางจากตัวเมืองเชียงใหม่นะครับ ผ่านอำเภอแม่ริม อำเภอแม่แตงนะครับ พอเลยอำเภอแม่แตงไปเนี่ยพอถึงด่าน เลยไปประมาณ 1 กิโลให้สังเกตเสาสัญญาณ 2 เสาฝั่งซ้ายมือนะครับ เลยเสาสัญญาณไปประมาณสัก 400 เมตร เข้าซอยเลี้ยวซ้ายเข้าไปครับ จากปากทาง 107 เข้าไป 10 กิโลเมตรนะครับ
สวัสดีทุกคนนะครับ ไปชมเส้นทางไปบ้านแม่แมะนะครับ บ้านต้นไม้จังหวัดเชียงใหม่นะครับอำเภอเชียงดาวนะครับ ด้านหลังเราเนี่ยก็ตัวเมืองเชียงใหม่นะครับ ไปเชียงใหม่ ตรงไปเนี่ยก็ อำเภอแม่ริมนะครับ ตอนนั้นก็เป็นฤดูฝนนะครับที่ผมเข้าไปนะ ฤดูฝน อันนี้ก็ฤดูฝนครับ ตอนนั้นไปก็มีดินสไลด์นะแต่รถยนต์ทุกรุ่นไปได้ครับบ้านแม่แมะ เดี๋ยวไปเจอกันที่เชียงดาวนะครับ แยกไฟแดงหน้าถ้าไปปลายก็จะเป็นทางหลวง 1095 ครับ เลี้ยวซ้ายนะครับไปปลาย เลี้ยวขวาก็จะไปอำเภอพร้าวทล1414 นะครับ ตรงไปก็จะเป็นทางหลวง 107 นะครับ เข้าอำเภอแม่แตงแล้วก็ไปเชียงดาวนะครับ ตรงไป เลยแยกเมื่อสักครู่มาก็จะ เป็นอำเภอแม่แตงนะครับ อุ้ยเลยแล้วปั๊ม จะเติมน้ำมัน ไปเข้า รถมันต้องใช้ ออกจากปั๊ม เดินทางกันต่อครับ เที่ยวดอยเที่ยวอะไร เนี่ยตลาด แม่มาลัยจอดแวะซื้อพวกข้าวนงข้าวเหนียวครับ หมูปิ้งหมูทอด น้ำพงน้ำพริก ตลาดแม่มาลัยตรงแยกก็แต่ จอดรถยากนะดูแล้ว ถึงด่านนี้พอเลยด่านนี้ไปก็ เข้าอำเภอเชียงดาวแล้วนะครับ เข้าอำเภอเชียงดาว อำเภอเชียงดาว ไปถึงทางเข้า บ้านแม่แมะบ้านต้นไม้แล้วนะครับด้านหน้าเราต้องเลี้ยวซ้ายนะครับ จุดสังเกตค่อนข้างยากนิดหนึ่ง ถ้าเลยด่านแล้วก็ออกจาก เขามานิดหนึ่งที่เป็นโค้งๆนะครับจุดสังเกต ทางเข้าฝั่งซ้ายมือบ้านแม่แมะ สังเกตเสาจะมีเสาสัญญาณโทรศัพท์นะครับ ขวาถึงก่อน ฝั่งซ้ายก็มีนะครับ ก็ให้สังเกตอย่างนี้จุดสังเกตนะครับ จะมีเสาสัญญาณ2เสาอยู่ซ้ายมือ เนี่ยถึงแล้วเสาสัญญาณนะครับซ้ายมือ ต้องจำจุด สังเกตใหญ่ๆครับถ้าจุดเล็กๆมันจำยากเนี่ยครับต้องเลยไปก่อน เพราะมันเข้าได้หลายเส้นทางนะครับประมาณ3เส้นทางเล็กๆ เนี่ยซอยเนี่ยก็เข้าได้นะครับ เนี่ยต้องชิดซ้ายครับเลยเสาสัญญาณมันจะมี ซอยเล็กๆ ตรงรถออกมาครับนั่นแหละ ตรงรถเก๋งออกมา ฝั่งขวาถ้าสังเกตโอ้โหสังเกตยากเป็นบ้านคนนะขายถัง เนี่ยครับบ้านต้นไม้ก๋วยเตี๋ยวหมูนะครับ ครูขวัญจะมีชื่อร้านโรงเรียนบ้านแม่แมะบ้านต้นไม้ไร่ชาภูตะบันไร่ชาโฮมสเตย์ นะครับเราก็ตรงไปครับ GPS น่าจะให้มาเส้นนี้แหละ ตรงอย่างเดียวครับถ้าเส้นนี้ถ้าเข้าเส้นอื่นอาจจะ อุ้ยทางแคบ เดี๋ยวจะ ลำไยเยอะครับลำไย ภาคเหนือ อันนี้ชมเส้นทางจาก เชียงใหม่มาบ้านแม่แมะนะครับ ว่าเส้นทางเข้ามา บรรยากาศประมาณไหน มีสิ่งก่อสร้างหรือคึกคักแบบนั้นนะครับอย่างที่นี่คือเงียบเลย บ้านนี้เงียบเลยนะ โอ้มาเส้นนี้ไม่มีรถตามไม่มีรถสวน แล้วก็ไม่มีรถชาวบ้านขับเลยนะเนี่ย ใจก็ว่าเฮ้ยมาถูกหรือเปล่าวะ บ้านแม่แมะฝั่งซ้ายนี่ไปไหนบ้านฮิมดอยโฮมสเตย์ ไร่ชาโฮมสเตย์ เดี๋ยวอ่านก่อน ระเบียงจำปาอยู่เถื่อน ไร่ชาโฮมสเตย์ ก็จำไม่ได้นะว่าเส้น ไม่มาครั้งสองครั้งจำไม่ได้ เดินทางต่อไปครับ สู่เป้าหมาย เนี่ยถนนเขาแคบๆนะ ไม่ใช่ถนนกว้างนะครับแต่ก็พอสวนได้ครับ รถยนต์ สวนได้ เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น ถนนชำรุดไปเยอะเลย นี่หมาเนี่ยก็ยัง นึกภาพไม่ออกจำไม่ได้ แต่เขาตัดหรือลิดินที่มันเป็น ตัดถนนนะจำพอนึก ถ้าจะจำ เชียงดาว ใช่แล้วไหม ดินสไลด์นะ โอ้ บ้านชาวบ้านขึ้นไปอยู่ด้านบน แกมีที่พักโอ้ตรงนี้ เหมือนดินสไลด์นะ กันไว้ ใช่แล้วถึงแล้ว อุ้ยแต่ต้นไม้ขึ้นเยอะมันก็มองไม่เห็นเนาะ ดูดิ ทางมา บ้านแม่แมะ นี่อะไร ไม่ทำไม บ้านชมวิวประตูดิน ชมวิวประตูดิน0 กิโลประตูวิว ประตูดาว เมื่อก่อนไม่มีนะ ก่อนไม่มีนะเนี่ย อยู่เถื่อน ถึงแล้วนะครับบ้านแม่แมะ เก็บบรรยากาศ บน รถให้ดู บ้านระเบียงจำปา หลังนี้มั่งเคยไปนั่ง แต่ต้นไม้มันขึ้นเยอะครับก็เลย จำไม่ได้ จำปา เนี่ยทางเข้าเขาซุ้มประตูนี้จำได้ ไม่อยู่เถื่อนไม่อยู่นี่
เงียบเลยนะครับบอกเลย เงียบเลยนะ ออกไปด้านหน้าก็จะมีซุ้มประตู ต้องช้าๆนะครับระมัดระวังความเร็วรถขับ นี่ว่าขับช้าเลยนะ ไม่ได้รีบ เนี่ยซุ้มนี้แหละบ้านแม่แมะเนี่ยครับ ทรายคำ เดี๋ยวรถไปจอดตรงลานจอดรถวัด เงียบไหมครับเงียบเลยเนาะ ชาวบ้านว่า มึงมาทำไมวะ เอ้าหมาเนี่ยออกไปหรือยัง ก็เนี่ยหมู่บ้านนะเป็นชุมชนเป็นอะไรก็ประมาณนี้ครับ ก็จะ ชาวบ้านเขาก็อยู่อาศัยกัน ในป่าในเขา หมู่บ้านอาจจะไม่ได้ใหญ่มาก เนี่ยวัด ไปหาที่จอด ก็ประมาณนี้ครับให้ชมบรรยากาศ ไปด้านหน้าขวามือก็จะเป็นบ้านต้นไม้ แล้วก็ชีวาชีวินอะไรสักอย่างนะ จำชื่อไม่ได้นะครับ บ้านระเบียงน้ำ บ้านธารชีวี เนี่ยทางเข้าบ้านธารชีวี บ้านต้นไม้ขวามือเนี่ยครับ ตรงนี้แหละร้านค้าเนี่ย ไปจอด วนให้ดูครับก็ถึงแล้วนะครับเนี่ย วนให้ดูบ้านเขา ปางทรายคำ รินทาน ลงไปด้านล่างนะ ด้านในนี้ก็มีนะครับก็มีอยู่เคยเข้าไป ตอนนั้นเดินเข้าไป แต่ปัจจุบันเนี่ยก็ ไม่รู้ร้าน โฮมสเตย์ป้าคนนั้นยังอยู่ไหมนู่นนะครับด้านบนเห็นไหม นู่นนะที่พัก แต่คนไม่ค่อยเข้ามากันเนาะ นู่นด้านบนนะครับ อันนี้บ้านแม่แม้นะครับ ถ้าใครไปก็ รถจอดไว้ข้างล่างดีกว่าเนี่ยโอ้มันเสี่ยงเกินขับไปทำไม ข้างบน แล้วที่จอดรถเขาก็มีแค่นี้ครับ เนี่ยชาวบ้านเขาจะ เตรียมไปหาของป่า เตรียมน้ำมันพืชไปด้วย ตู้หยอดน้ำ กระจอก เอ้ยไม่ใช่ กระจอก ให้วน ดูหมู่บ้านเขา เอาละ เอา พอสมควรแค่นี้ครับ เดี๋ยวกลับดีกว่าเมื่อก่อนก็มาประมาณนี้ด้านหน้าแล้วก็ถอยกลับ มาไปก็ ไม่มีอะไรละ บ้านแม่แม่ครับก็นำมาฝากทุกคนเดี๋ยวเก็บ จุด บ้านพักหรือร้านอาหารร้านกาแฟสัก2 นาที 3 นาทีเนาะ ขอบคุณสำหรับการรับชมเส้นทางจากเชียงใหม่มาบ้านแม่แมะนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ด้านบนวัดเนี่ยก็จอดได้นะ แต่ก็มีค่า ทนุบำรุงของทางวัดนะ แล้วแต่จิตศรัทธา